แต่เขาบอกมาว่าเบอร์เกอร์เนี้ยจะมีแค่ปีละหนเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่channel Nutcheewa วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินเบอร์เกอร์กัน จะเป็นเบอร์เกอร์อะไรนะนะรอติดตามกัน แต่เขาบอกมาว่าเบอร์เกอร์เนี้ยจะมีแค่ปีละหนเท่านั้น แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Nutcheewa ด้วยนะ แล้วเราก็มารับชมกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกัน คืออาหารนะมีให้เลือกหลากหลายมากร้านเนี้ยก็จะดังเบอร์เกอร์เนอะ เพราะว่าร้านที่เรามาก็คือร้าน Cast Iron Burger House เดี๋ยวนะจะขึ้นไว้ใน description นะว่าร้านอยู่ตรงไหน เมนูเนี้ยก็เป็นเมนูที่แบบมีปีละหนเท่านั้น ก็คือจะเป็นเบอร์เกอร์เห็ดทัฟเฟิล คือมาเป็นเห็ดแบบชัดเจนมากทุกคน แล้วก็แบบมีมีแบบทองคำอยู่ข้างบน โดยเมนูเนี้ยเขาจะใช้เนื้อ dry age ออสเตรเลีย เนื้อ dry age อ่ะมันก็คือประมาณว่าเป็นเนื้อที่แบบมีการรีดรีดน้ำในเนื้อออก เพื่อให้เนื้อมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น มันต้องอร่อยแน่ๆ เดี๋ยวเราจะเรามาลองชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง ต่อมาที่นัทสั่งอ่ะก็คืออันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมู pulled pork pulled pork นัทคิดว่ามันน่าจะคือหมูที่ถูกดึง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 อยู่ตรงข้างบนเนี้ย ซึ่งหมูอันเนี้ยมีการแบบกระบวนการทำอ่ะใช้เวลาทั้งหมด แปด ชั่วโมงทุกคน โดยเบอร์เกอร์ที่เนี่ยสามารถเลือกได้เลยทั้งแบบหมูและเนื้อ ใครที่แบบไม่กินเนื้อก็คือมีหมูด้วย มีทุกเมนูรองรับจ้า นี่ก็มาแล้วสำหรับน้ำที่นัทสั่งมา อันนี้ก็คือ milkshake milkshake มันมีทั้งหมดสี่รสชาติ เออ แต่นัทสั่งมาเป็นวานิลา Horlicks วานิลาก็อาจจะแบบกลิ่นวานิลาแต่ฮอลลิกอะมันคือความเป็นมอลต์พอผสมกันมันจะเป็นยังไงมันน่าจะอร่อยแหละ อืม มันมีความแบบวานิลาและมองนิดๆอ่ะ อร่อยดี อร่อยดี ไม่ค่อยหวาน โดยปกติมิลเชคอะเท่าที่เราเข้าใจคือเหมือนกับแบบ เขาเอาไอติมอะไอติมมาทำเป็นน้ำแบบแล้วให้เราดูดอะมันจะแบบมีความหนืดๆกว่าแบบนมปั่นทั่วไป โดยมิลเชคอะมีทั้งหมด สี่รสก็คือรสวานิลาฮอลิกแล้วก็สตรอเบอรี่ double dark chocolate แล้วก็ salted caramel โดยเมนูหลักของวันนี้ของเราอ่ะก็มาแล้วก็คือเป็นเบอร์เกอร์ทรัฟเฟิลเบอร์เกอร์เนี้ยก็จะคือมีปีละหนเท่านั้น โดยเขาบอกว่าปีเนี้ยเข้มข้นกว่าปีที่แล้วอีก รสชาติแบบ เข้มข้นอ่ะก็คือเขาใช้เนื้อ dry age จากออสเตรเลีย ก็เป็นเนื้อที่แบบมีการแบบ ปล่อยให้น้ำในเนื้อระเหยออกจนเนื้อแบบมัน dry อ่ะเออทุกคนแล้วมันก็จะมีความรสชาติที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยก็จะมีเป็นแผ่นทรัฟเฟิลข้างบน แล้วก็จะมีทองคำเปลวด้วยเหมือนกากเพชรเลยอ่ะ <laughs> ลองกินเบอร์เกอร์กัน แล้วเพิ่งสังเกตว่าแบบเขาทาซอสทรัฟเฟิลไว้ด้วยอ่ะ โอ้โห เราจะชิมกันแบบ เราจะชิมแบบเดี่ยวๆก่อนยังไม่จิ้มซอส คือเนื้อเบอร์เกอร์มันมีความจุยซี่อ่ะ แบบเพราะว่าไอเนื้อข้างบนเนี่ย มันละลายมันนุ่มแล้วมันเหมือนกับ เปรียบมาหนึ่งว่าเป็นซอสให้เราได้เลยอ่ะ แต่พอกินโดยรวมแล้วอ่ะรสชาติของทรัฟเฟิลของเจ้าตัวเนื้อข้างล่างกับเจ้าตัวเห็ดข้างบนอ่ะ มันแบบผสมกันลงตัวแบบเอยอร่อยคือกลิ่นทรัฟเฟิลมันฟุ้งในปากเอยมันเต็มที่มากอ่ะ ลองกินกันอีกคำหนึ่งนะ ปึ๊บ คำ ขอผสมซอสด้วย คือเมนูเนี้ยเป็นเมนูทรัฟเฟิลที่แบบเอยอร่อยอร่อยมากๆ แล้วก็ นอกจากนี้ซอสที่มาคู่กับทรัฟเฟิลอ่ะ ซอสนี้ก็อร่อยเหมือนกัน แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าซอสอะไรมันให้ความรสชาติแบบเปรี้ยวๆอ่ะแต่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ แล้วอันต่อมาก็คือเป็นเบอร์เกอร์หมู pulled pork smoky barbecue คือปกติเวลา pulled pork อะเขานิยมที่จะทำไปทำเป็นแบบเนื้อบาร์บีคิวไงรสชาติแบบ เข้ากับซอสมันจะอร่อย pulled pork ก็จะคืออยู่ข้างบน อันนี้ก็จะมีสับปะรด แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์หมูนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าเบอร์เกอร์หมูจะอร่อยไหม เฮ้ยเมนูนี้ก็อร่อยอ่ะ มันก็ยังมีความคงคงความ juicy ของเบอร์เกอร์อยู่นะ คือแบบเอ้ยมันอร่อยจริงๆ โดยเบอร์เกอร์ smoky barbecue อ่ะ ก็คือมีใส่ชีสด้วยคือรสชาติของชีสอะมันมาแบบผสมกับเนื้อหมูอะคือแบบกลมกล่อมมากอะแล้วมันก็คืออร่อยแล้วก็ มันจะมีเนื้อบาร์บีคิวเราจะมาลองเนื้อบาร์บีคิว pulled pork ข้างบนกัน มันเป็นความบาร์บีคิวแบบ มีความเผ็ดนิดๆคืออร่อยเว้ย แล้วว่าเมนูเนี้ยใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกับซอสกัน นะ หืม เนื้อขนมปังก็นุ่ม อร่อยมากทุกคน เมนูต่อมาคือ curly fries curly fries จะคล้ายๆเฟรนช์ฟรายจะต่างกันตรงที่ curly fries จะมีการผสมเครื่องปรุงเครื่องเทศลงไปอย่างเช่นพวกพริกไทยหรือ ส่วนผสมอื่นๆต่างๆอะนะ ก็เราจะมาลองชิมกัน กรอบอร่อย อืม โดยความพิเศษของที่เนี่ยเบอร์เกอร์มันจะมี bun อยู่สองชิ้นใช่ไหมขนมปังที่โปะด้านบนกับด้านล่างคือด้านล่างอ่ะก็จะติดไปตัวติดไปกับตัวเครื่องของไส้ของเครื่องเบอร์เกอร์แต่ข้างบนอ่ะเขาก็เหมือนมีการเอาไปทำให้กรอบอ่ะ กรอบด้านล่างนุ่มด้านบน อืมคือกรอบ ค่ะทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็คืออร่อยมากและอิ่มมากเช่นกันก็คือแบบอิ่มจนแบบเออสั่งมาเยอะเกินจ้าก็ต้องมีเก็บเก็บกลับไปกินบ้าน ก็เรียนเชิญเพื่อนๆที่อยากจะกินเบอร์เกอร์อร่อยเบอร์เกอร์แบบรสชาติแบบ juicy juicy นะแล้วก็มีเบอร์เกอร์ออกออกใหม่แบบไม่ได้ออกใหม่สิ เบอร์เกอร์เมนูประจำปีอ่ะก็คือเมนูทรัฟเฟิลก็เชิญได้เลยที่ร้าน Cast Iron Burger House สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Nutcheewa ด้วยนะนะต้องไปก่อนแหละบ๊ายบาย